สวัสดีครับพี่น้องพบกับนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องคือเก่าเลยเหมือนเดิมครับมื้อนี้นะครับ เหมือนเดิมวันนี้เหมือนเดิมซ้อมอ่าสคริปต์นะครับเพลงคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ นะครับ อ่ามีซ้อมแบบมีซ้อมฟ้อนซ้อมหยังแหน่พี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศช่วงนะครับก่อนซ้อมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวันนี้นะครับไปดูกันครับ ครับพี่น้องตอนนี้คือบรรยากาศนะครับตอนนี้อยู่ที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้ นะครับ ห้องปฏิภายังเราตอนนี้อยู่บ้านใหญ่ครับตอนนี้นนท์จอดรถอยู่บ้านใหญ่ครับผม เอ้าอหย่างนอกบัดนี้เนาะ อ๋อรถครับผมตอนนี้คือ รถบัสนะครับรถบัส โอ้พอดีมาพ้อรถบัสของอ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้ครับกำลังสิออก กำลังสิออกพี่น้องพอดีพอดีเลยนะครับวันนี้นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับออกงานแรกนะครับวันนี้ นะครับพี่น้อง หลังจากที่เปิดฤดูกาลไปแล้วครับวันที่ เอ่อวันวันที่เอ่อสามสิบเอ็ดว่าหั่นนะพี่น้อง อ๋อกำลังจะออกเดินทางครับ ป๊าดโธ่นะครับอันนี้คือรถ เป็นรถ แอร์นะครับเป็นรถบัสแอร์ แต่คันน้อยเนาะพี่น้อง อันนี้คันแรก คันที่สองโอ้มีสองคัน ปัดโธ่ ครับบ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา ฮะ สิบ่บ่ายโมงบ่ แต่ว่าเดี๋ยวบ่นี้ซ้อมไอ้ซ้อมคอนเสิร์ตก่อนไหม เมื่อกี้เงาะน้อยฮ้องมาถามว่าสอนรำจักโมงว่าซั่นนี่แหละหมอบ้านไร่กลุ่มหมอนี่ สวัสดีพี่สุครับ ปัดโธ่ อันนี้ช่วงเช้าเราเหมือนเดิมบ่ครับซ้อมคอนเสิร์ตคือเก่า
แม่นจ้า
ครับผม
ซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็บ่ายไปลำ
บ่ายก็ไปซ้อมรำต่ออันนี้อันนี้จะเป็นรถบัสของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ผม
รถบัสของสาวน้อย
รถบัสสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องเออตัว บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา นี่อลังการเป็นรถแอร์ครับรถแอร์ คิดพ้อสมัยก่อนพี่น้องเอ้ยรถพัดลม นะครับ ป๊าดหลายครับพี่น้องสามคันพู้นเดะครับพี่น้องพู้นน่ะสามสี่คันพู้นเดะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา วันนี้เราก็มาถึงห้องซ้อมคอนเสิร์ตแล้ว มาถึงห้องซ้อมคอนเสิร์ตแล้วพี่น้องครับ นะครับตอนนี้ไม่รู้มีใครอยู่บ้างไหม นะครับผม ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีใครเอ่ยนะครับ ครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เปิดแล้วได้แม่เปิดแล้วมันเย็นบ่ล่ะมันก็เปิดบ้างห่ะ
ห้องรอซ้อมคอนเสิร์ตช่วงคอนเสิร์ตพี่น้องเย็นสบายครับ
โอ้ย
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันเย็นครับผมเปิด
กินข้าว
บ่ทันได้กิน
อิ่มแน่นท้องบักคักเลย
ข้าวแม่บ่ทัน
มื้อนี้เพิ่นสิพากันเดินเดินสายออกงานแล้วบ่
ครับตอนนี้ มื้อนี้มื้อครับมื้อนี้มื้อนี้งานแรกคิดว่าคือได้ยินว่าอยู่ขอนแก่นบ่ครับมื้อนี้
มื้อนี้งานแรก อ๋ออยู่ขอนแก่น
ครับเห็นว่าขอนแก่นแล้วก็โคราชแล้วจั่งลงกทมครับ
ไปขอนแก่นก่อนบ่
ครับแม่นแม่นแม่นหมู่นนนได้ยินข่าวๆว่าซั่น
จังลงกทมบ่ เหมือนเราเลยอ่ะเราเล่นไม่กี่วันเราก็ลงกทมเหมือนกัน
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ซ้อมน้ำตอนบ่ายค่ะ
นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ
ช่วงช่วงนี้ซ้อมซ้อมเพลง
ป๊าดพี่น้องหนึ่งคันสองคันสามคันประตูอลังการครับพี่น้องสามคัน ตั้งแต่รถบัสนี่สามคันนะครับ รวมๆแล้วน่าจะโอ้หลายคันครับน่าจะเป็นยี่สิบสามสิบคันนะครับต่อ หนึ่งคาราวาน ครั้งหนึ่งครั้งที่ออกนะครับออก ไปงานพี่น้อง สุดยอดคันบางไง เธอเรือเลยพี่น้อง เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยครับสายลำเพลินโชว์นะครับ พอดีมาทันพอดีตอนนี้ อลังการงานสร้างพี่น้องเบิดต่อไป สุดยอด ตอนนี้ก็รอ ครับรอซ้อมรอซ้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีครับ
ว้ายมาแต่เช้าเถอะวะ ห่วย
เอ้ามื้อนี้มื้อนี้แปลกเลยมีแต่คนสวยๆเลยมื้อนี้
เอ้า ปกติบ่สวยบ่
ไม่วันนี้สวยเป็นพิเศษ
โอ้ ยเนาะ
เอาหมายถึงมาสวยบ่จ้ะ
มื้อนี้สวย
มาสวย
ผิดเป็นพิเศษแม่นบ่
มื้อนี้สวยเป็นพิเศษ ครับวันนี้เราสวยเป็นพิเศษ
ก็บอก มาบ่
ปาดกล้องแม่คือสวยแท้หวัดดีค่ะกล้องบักงามค่ะ
นั่นแล้วเห็นบ่ เรา
กล้องสวยแฮงเด้อ
เราจะไม่ทำร้ายกันใช่ไหมครับ
เราแบบถ่ายปุ๊บสวยปั๊บเลย
เราจะไม่
ตายแล้ว
เราช่องนี้จะไม่ทำร้ายศิลปินนะ
ปวดหัว
สุดยอด
ใส่อะไรของแม่นี่
ครับผม
กล้องสุดยอดมากๆเลย
ครับ
กล้อง iPhone น่ะมันแฮงสด ถ้าสดคักเบิ่งบ่ได้เลย
ใช่ใช่เราต้องซิกแซกนิดนึงนะฮะ เราต้องเป็นแบบไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายศิลปิน
กล้อง iPhone แบบว่า
เขาสิว่าทำร้ายศิลปินนะครับ
กล้อง iPhone นี่แบบว่าสดกับสดอีหลี แต่ว่าแห่งเบิ่งหน้า
ไม่
นี่นะครับ
ธรรมดาบ่เป็นตาเบิ่งถ้าใส่ iPhone ไปสดๆเบิ่งบ่ได้เลย
นี่นะครับผม
แม่น
กล่องบ่ค่ะบ่เลย
น้องกองสวยมาก
ไอโฟนเป็นจังซั่นตัวสดแฮง
สวยเป็นพิเศษเลย มาดูน้องจินครับน้องจินก็จะสวยเหมือนกันครับ
มันสดกว่าของจริงไหม
แม่นเฮาเบิ่งกันจังซี่เฮา
สวัสดีค่ะ
อื
คือทรงไข่กว่าอีก
มปาด
หัวคือตู้แท้
โทรศัพท์เฮาใช้
สวยบ่ค่ะสวยบ่
เหมือนนางฟ้าลงมาโปรด
งามงามเป็นตาเบิ่งเลย
อู้ ว่าคักเนาะ
ครับผม ตื่นไปเหรอตื่นไปเหรอลูกพี่
สวยแล้วบ่นี่ เราถ่ายคลิปอยู่
ว่าแล้ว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 
จ้า ไปถ่ายแล้วเล่าแม่ไอ้ เชี่ยวของเรานะตอนนี้มารอ
สิมีคลิปต่อได้เพราะว่าหยัง
รอซ้อมเพลงนะคะที่ห้องดนตรีนะคะ
มี เพราะว่า
ใด
อันนั้นละอันเมื่อวานนี่แหละเดี๋ยวสิมีคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวสิมีต่อให้พี่น้องเบิ่งอยู่เพราะว่าอิหยังสิเกิดขึ้นเพราะว่า
โอ้เกียร์ นี่น้องบอม สายหวานดิ
เพราะว่าช่วงนี้แบบ
เนี่ยต้องไหนไปอาบ
พี่ไพ่เด้นี่พี่ไพ่เด้เราติดต่อมาแต่ว่าเดี๋ยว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 ต้องต้องต้อง
บอก พี่ไพ่กับสีมาอีกบ่คะมื้อนี้
ว่าเรามาเหมือนเราสิมาเตเสียงเพราะว่าเราโทรมา
โอ้แล้วโทรมาบอก
แม่นเราว่า
แล้วก็มื้อนี้สาวน้อยลำเพิ่นโชว์นะพี่น้องเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเคลียร์ต้องเคลียร์กับต้นวิมลชัยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคลิปต่อไป
กำลังเดินทางแล้วนะคะ
บ่ทันแล้วพี่น้องบ่ทันแล้ว นะครับ
คอมเมนต์เป็นแพนด้าหรอบอก นี่
เอ้ยอาญะเลยอาญะเลยเอาน้องปันปันมาแล้วครับปันปันมาแล้วครับสวัสดีครับ
หรือเพิ่นมาสาวน้อยลำเพลินโชว์ กำลังเตรียมตัวออกเดินทาง สวัสดีค่ะ ไปส่งมอบความสุขให้พี่ให้น้อง มื้อนี้มื้อแรกเพิ่นอยู่ไสก่อนอย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยก็สวยแต่มือมือก็สวยแฮงได้มื้อนี้
สาวน้อยลำเพลินโชว์
สวยยังหนาว่าได้แต่งสวัสดีจ้า
น่ะ ครับอืม
สวัสดีสวยๆค่ะ ตื่นสวยค่ะ
สวยก็ต้องวันสิบโมง
ป๊าดกล่องเจ้าคืองามแท้
แน่กันยังว่าเขาจะมาทำลายศิลปินน้ำกัน
โอ้
สวัสดีน้องโบ๊ทครับ
แบบอย่างที่ดี
นี่พระเอกพระเอกพระเอกโบ๊ทเข้ามาแล้วป้า ชื่อลอยพระเอกหน่อย
เฮียแตกเฮียแตกได้มา
มือนี่ตื่นทันมือนี่ตื่นทัน
ไอ้นอน นอนตีสองกับตีสาม ก็โบดบอก
โบ๊ทครับ
โบด
คุณแม่คุณคุณคุณแม่คุณแม่เชื่อนิดนิดนึงครับแม่เดี๋ยวคุณแม่มาเขาเขาเฟรมน้องหลูกับเขานึง
ไหลสดเพิ่งยัง
เขาผม พอเขามาโชว์ความสวยมาพี่มาทั้งพี่
สวัสดีคุณแม่ค่ะสวัสดีพี่สุค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก
ดีค่ะ
ครับแม่ปีครับมาแม่ปีขึ้นหนาใสแท้สวัสดีครับปัดโต
สวัสดีค่ะปาดมันบ่แม่นหนาไซแล้วล่ะคันปานนั่น
สวยเลยดิแม่นางฟ้า
มันบ่แม่นหนาไซนี่มันคนละอย่างเลยกับกล้องแม่
ว้า ว
อันนี้มันกล้องจริง
ครับผม
ปาดเออ
สวัสดีเอฟ ซี คุณแม่ด้วยครับ
นี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ครับเราจะไม่ทำร้ายกันเนาะแม่เนาะเออ
เออใช่ นี่
ปัดโต
ปาด
คุณคุณครับ
ไปเขามือละหาลอยรอบอะไรตอนนี้กล้องตัวนี้
นี่เห็นบ่ครับ
เออ สะออนกล้อง
ครับผม
เริ่มเย็นไป
เริ่มอากาศเริ่มอากาศเริ่มมาแล้วครับตอนนี้เย็นแล้ว
มันอันปรับแค่คู่คู่ขี้หรือบอก
ครับพี่น้องบรรยากาศ นั่งถ่านั่งถ่ารออันนี้จะจะซ้อมเพลงคอนเสิร์ตนะครับ นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมอีกนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการกดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนนท์ชานนท์ระเบิด Official ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ